อ่าสวัสดีค่ะ โอ้สองสาวทำอะไรกันอยู่เนี่ยกำลังซนเลยค่ะ ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะคะ นี่ตอนนี้พี่เชอร์มีอาการดีขึ้นแล้วค่ะ จากไม่สบายเมื่อวานก่อนนะนี่ดู <laughs> แสบแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มออกลายกันแล้วค่ะ พี่เชอร์มีน้องมินดาตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะ ได้เวลาอะไรเอ่ย อ่าเล่านิทานนะคะเด็กๆ เดี๋ยวไปฟังพร้อมพี่เชอมีมินดาเลยค่ะ นิทานสนุกสนุกรออยู่อ่ายาฮูไปเลยค่ะ มาที่เรื่องแรกของวันนี้กันค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องแม่กบกับวัว ณริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ที่มีน้ำใสสะอาด และมีทุ่งนาสีเขียวขจีคอยล้อมรอบ แม่จ๋าแม่จ๋าบ้านของเราเนี่ยน่าอยู่ที่สุดเลยนะแม่ แม่น้ำใสสะอาดเป็นธรรมชาติที่สุดเลยจ้ะแม่จ๋า ใช่แล้วจ้ะลูก แม่น่ะ เลือกแหล่งที่อยู่ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราเลยนะ ยิ่งเวลาฝนตกลงมาน่ะ เล่นน้ำฝนกันสนุกทีเดียว <laughs> และวันนี้เองฝนก็ตกลงมา ลูกๆได้ขออนุญาตแม่กบออกไปเดินเล่นที่ทุ่งนา แม่จ๋าแม่จ๋าฝนตกลงมาแล้ว พวกเราขอไปเดินเล่นที่ทุ่งนาได้ไหมแม่ ได้สิลูกได้จ้ะไปไป ลูกกบหลายตัวได้มาวิ่งเล่นกันกลางทุ่งนา โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีวัวตัวหนึ่งกำลังหาอาหารอยู่ในท้องทุ่งนา และในขณะนั้นเอง วัวก็เกิดก้าวพลาดไปเหยียบลูกกบในแอ่งน้ำจนเกือบตายหมด พวกเราพวกเรานั่นตัวอะไรนะโอ้มันเหยียบพี่น้องของเราตายไปเกือบหมดเลย ไปแล้วพวกเรากลับบ้านกลับบ้านไปหาแม่กัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ลูกกบที่เหลืออยู่จึงรีบวิ่งหนีกลับมาบอกแม่กบด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือว่า แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่ทุ่งนาตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่เหมือนภูเขาเลยแม่จ๋า มันเหยียบพี่น้องของเราตายหมดเลย เมื่อแม่กบได้ยินเช่นนั้น จึงค่อยๆปลอบใจลูกให้หายตกใจ และถามลูกกลับไปว่า ตัวของมันใหญ่ขนาดนี้เลยไหมลูก ว่าแล้วแม่กบก็ค่อยๆพองตัวทีละน้อยทีละน้อย ลูกกบจึงตอบว่า ใหญ่กว่านี้อีกแม่จ๋า แม่กบก็พองตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วถามลูกกบว่า แม่ตัวใหญ่เท่ามันหรือยัง ลูกกบจึงตอบว่า ยังจะแม่จ๋ามันตัวใหญ่กว่านี้มากๆเลยแม่ แม่กบจึงพยายามพองตัวขึ้น พร้อมกับเสียงของลูกที่บอกให้มันพองตัวขึ้นอีกขึ้นอีก แม่กบพองตัวจนสุดกำลังแล้วถามลูกว่า แม่ตัวใหญ่เท่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วใช่ไหมลูก แล้วลูกกบตอบกลับไปว่า ยังจะแม่ แม่ใหญ่ไม่ได้ครึ่งของมันเลย ด้วยความโมโห แม่กบจึงฝืนพองตัวขึ้นไปอีก จนกระทั่งท้องแตกตายในที่สุด ป้อง แม่แม่จ๋าแม่จ๋า ช่างเวทนาเสียจริงในที่สุดแม่กบก็ท้องแตกตายโดยที่ลูกนั้นยังไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นคือตัวอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักประมาณตนเองย่อมนำมาซึ่งความพินาศ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหญิงชรากับหมอรักษาดวงตา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านของหญิงชราคนหนึ่งเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวย แต่ดวงตาของหญิงชราผู้นี้กลับมืดมัวจนมองไม่เห็น หญิงชราจึงจ้างหมอมารักษาโดยทำสัญญาไว้ว่า หมอหากหมอรักษาตาของฉันให้หายได้น่ะ ฉันจะจ่ายค่ารักษาเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะ แต่หากว่าหมอรักษาไม่หายหมอจะไม่ได้รับค่าตอบแทนอันใดเลย ตกลงตามนั้นครับ และในที่สุดหมอกับหญิงชราก็ได้ตกลงทำสัญญากัน และในทุกๆวันหมอจะนำยามาหยอดตาให้หญิงชราที่บ้าน อ่ะคุณยายหยอดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ขอบใจนะหมอ เมื่อหยอดตาเสร็จแล้วหมอก็จะแอบขโมยทรัพย์สินติดมือกลับบ้านไปด้วยทุกครั้งโดยที่หญิงชราไม่รู้เลย วันนี้เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกันใหญ่ดีนะน่าจะดูมีราคาหน่อย อ่าหยิบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะของบ้านนี้สมบัติเยอะจริงๆ <laughs> ดีที่เจ้าของบ้านมองไม่เห็นจะกวาดให้เรียบเลยทุกวันนะ หมอจอมเจ้าเล่ห์คิดในใจพร้อมกับหยิบทรัพย์สินไปเรียบร้อย วันแล้ววันเล่าผ่านไปสิ่งของต่างๆในบ้านก็หายไปทีละชิ้นจนหมด แล้วเมื่อหมอรักษาหญิงชราจนตากลับมาหายเป็นปกติหมอจึงเอ่ยปากทวงค่ารักษา คุณยายคุณยายตอนนี้ดวงตาของคุณยายนั้นก็หายเป็นปกติแล้ว เรามาพูดกันเรื่องค่ารักษาเงินก้อนใหญ่ที่ตกลงกันไว้ดีกว่านะ แต่หญิงชรานั้นกลับพูดว่า ฉันไม่มีอันใดจะจ่ายให้หมอแล้วไม่มีเงินสำหรับการรักษา เมื่อหมอได้ยินเช่นนั้นก็โมโหเป็นอย่างมากจึงนำเรื่องนี้ไปฟ้องศาล หญิงชราก็ได้ไปขึ้นศาลและกล่าวต่อศาลว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้ามองเห็นทรัพย์สินทุกชิ้นในบ้าน แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามองไม่เห็นมันเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ด้วยเหตุนี้หญิงชราจึงได้รับการตัดสินให้พ้นผิด และเมื่อผู้พิพากษาสั่งให้สอบสวนอย่างถี่ถ้วนจึงได้ทราบว่าหมอรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ที่ขโมยของในบ้านทั้งหมด ในที่สุดแล้วหมอก็ต้องยอมคืนทรัพย์สินให้แก่หญิงชราและได้รับการลงโทษอย่างสาสม ไม่น่าเลยค่ะช่างน่าอับอายเสียจริง ไม่ได้เป็นหมอแล้วตอนนี้แถมยังมาเข้าคุกอีกโอ้ชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้กระทำความชั่วย่อมได้รับผลตอบแทน ต่อไปเป็นเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องสุนัขกับขโมย กาลครั้งหนึ่งณคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่ และในค่ำคืนนี้เองที่แสนเงียบสงัด ได้มีขโมยคนหนึ่งได้วางแผนที่จะเข้าปล้นคฤหาสน์ของเศรษฐี วันนี้ล่ะคืนของข้านะ จะปล้นให้เรียบเลยบ้านเศรษฐีจะต้องมีสมบัติมากมายแน่ๆจะกวาดซะให้เรียบเลยค่ะ เจ้าขโมยจอมแสบมีแผนร้ายได้พกชิ้นเนื้อมาหนึ่งชิ้น และเขาก็ได้โยนชิ้นเนื้อชิ้นนั้นให้กับสุนัขที่นอนเฝ้าหน้าบ้านเศรษฐีเพื่อหวังจะผูกมิตรกับมันไม่ให้มันเห่านั่นเอง นี่ไงทีเด็ดของข้าชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ จะโยนให้เจ้าหมาหน้าคฤหาสน์นะ หลังจากนั้นข้าก็จะแอบย่องย่องย่องเข้าไปขโมยของในบ้านได้อย่างสะดวกสบาย <laughs> ฮ่าฮ่า ตุ๊บ เอาเอาไปเจ้าหมาหน้าโง่กินซะและอย่าเห่านะข้าเป็นผู้มีพระคุณเห็นไหมข้าเอาชิ้นเนื้อให้เจ้ากินกินเข้าไป แต่เมื่อเจ้าสุนัขแสนกตัญญูเห็นเช่นนั้นมันจึงเอ่ยปากกับหัวขโมยไปว่า ข้ารู้ดีว่าเจ้าไม่ได้ให้อาหารข้าเพราะความรักใคร่เอ็นดูอันใดหรอกแต่เจ้าให้อาหารข้าเพียงเพราะเป็นสินบนไม่ให้ข้าเห่าส่งเสียงดังก็เท่านั้น เมื่อพูดจบมันก็ตะเบงเสียงเห่าอย่างสุดเสียงเพื่อบอกเศรษฐีผู้เป็นเจ้านายให้ได้รู้ อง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 เสียงเห่าของเจ้าสุนัขนั้นดังเป็นอย่างมากจนทุกคนในคฤหาสน์ต้องตื่นขึ้นมาดู เจ้าเห่าอันใดหรือเจ้าหมา เอ๊ะนั่นมีคนแอบเข้ามาในบ้านหรือต้องเจอปืนข้าซะแล้วนะ เมื่อเจ้าขโมยได้ยินเช่นนั้นจึงต้องรีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว โอ้ยเสียแผนข้าจริงๆนะเฮ้ยไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลยนี่เอาชีวิตรอดไว้ก่อนเฮ้ย เมื่อเศรษฐีได้รู้ความจริงก็ได้กล่าวชมสุนัขและมอบชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ให้เป็นรางวัลตอบแทนอีกด้วย อ่ะนี่รางวัลของเจ้าเจ้าม้าผู้ซื่อสัตย์กตัญญูนี่ข้าให้ชิ้นเนื้อเจ้าชิ้นใหญ่กว่าของเจ้าโจรอีกนะ <laughs> ดีมากขอให้เจ้าเฝ้าบ้านให้ดี ขอรับขอรับนายท่านอังอัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความกตัญญูย่อมได้รับการยกย่อง จบไปแล้วค่ะนิทานนี่สองสาวหลับปุ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆฟังนิทานแม่เพลินเลยนะคะฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่จะมาเล่านิทานให้ฟังอีกนะสำหรับวันนี้สวัสดี